เ่านสาธุชนพุตธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็จะได้มาปรารบเรื่องการปฏิบัติเพื่อวิชาสามเพื่อตามหลักสูตร้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขาวิปัสสสโกสองเตวิโชได้แก่วิชาสาม ตามชละพิญญูได้แก่พิญญาหกมีปริสัมพิทัพป,ประตูได้แก่ปริสัมพิธายานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสุขวิปัสสโกเป็นการปฏิบัติเพื่อใชอารมณ์คิดมากที่สุดเพราะว่าใชอารมณ์คิดควบคู่กันไปกับการพิจรารณาขณะใดาที่จิตยังทรงอยู่ในอารมณ์คิดที่เราต้องการ ขณะนั้นก็ชื่อว่ามีสมาธิแล้วก็สมาธิเขาสุขวิปัสสโกขณะที่ใช้อารมณ์คิดนั้นเมารมณ์คิดทรงจิตได้ถึงปฐมฌานคือว่ามีอารมณ์ทรงตัวไม่ํำคาญในเสียงที่แทรกเข้ามาในระหว่างคิดจิตทรงตัวอยู่ได้ตามสมบายตามอารมณ์ที่ตั้งใจไว้ กำลังจิตตอนนี้ท่านกล่าวว่าสามารถตัดกิเลสเป็นสมุทเทสหารเป็นโสดาบันได้และก็เป็นพระสีธาคามีก็ได้แต่ว่าตอนที่จะเป็นอนาคามีนี้องค์สมเด็จพระจินสีสัตวว่าพราอนาคามีเป็นผู้เมียที่จิตก็ต้องสามารถทางกำลังจิตทำลายรากฐานของความรักในกามารมณ์ ด้วยความโกรธความเยี่ยมบาดด้วยกําลังของฌานแต่สําหรับท่านสุขวิปัสสโกท่านทําไปบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นฌานเพราะทำไปทีละขั้นทีละตอนทาไปทีละเล็กแต่น,น้อยใช้อารม์พิจารณามากเมื่อจิตใจคาท่านยับยั้งตั้งอยู่ก็ม,มีกําลังพอสามารถจะตัดการมาชันทาได้และตัดปริฆาคือความกระทบกระทั่งจิตได้ ก็สามารถเป็นอนณาคามีได้พอมาว่าเป็นวาระถึงพระอรหันต์ตอนนี้ก็เป็นจริยาที่เก็บและเก็บน้อยเมื่อเป็นอารมณ์ที่เป็นอนุสัยความี่อนุสัยนี่เป็นอารมณ์เนนบาๆแต่ถ้าว่าเหมือนกับคนไล่จับยุงการสู้กับช้างมีเป้าใหญ่สามารถทำลายชีวิตได้ไม่ยากนัก แต่ยุงเป็นเป้าเล็กอันตรายจากยุงน้อยก็จริงแหลแต่ถ้าว่าเราฆ่ายุงได้ยากข้อนี้มีประมาณชั้นใดได้นอนุสัยก็เช่นเดียวกันแต่อาศัยท่านสุขวิบเสกโกที่มรมร์มั่นในพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่ทอ้อถอยในที่สุดท่านก็เป็นพาระหันได้ รวมความว่าพระอรหันต์ท่านขั้นสุขวิปัสสโกก็จะต้องมีอารมณ์ถึงฌานสี่เหมือนกันแต่เราว่าเป็นอารมณ์ฌานที่ค่อยๆมาทีละน้อยทละน้อยไม่ยากไม่ลําบากไม่ต้องเคร่งเครียดนักพรกค่อยๆทาไปตามลําดับเทีละนิดทีละหน่อยกําลังจิตก็มีกําลังสะสมกันทีละน้อยทละน้อยจนถึงฌานฌานส,าสี่ แต่ว่าจริยาที่จะเข้าฌานออกฌานในตามัตยายาสัยย่อมเป็นไปได้ยากเพราะว่าท่านทำเพียงมีจิตตกินเลสเป็นสมุทเทตบหานหลังจากนั้นก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันห้าื่อความอยู่เป็นสุขอันนี้เป็นจริยาของท่านสุขวิปัสสโกสำหรับท่านปฏิบัติในเตวิโชคือลักษณะของวิชาสาม อารมณ์ความเป็นมรรสดาสิกิทาคารนาคารหันอาตมาจะของดไว้ไม่กล้าเพราะว่าอารมณ์ความเป็นอหันก็เหมือนกันกับท่านสุขพิปัสสโกว่าการตัดอารมณ์ก็มีท่านสุขพิปัสสโกเป็นพื้นฐานนี่สำหรับท่านเตวิโชริเชยะจลพิญโยนี่ท่านก็ใช้อารมณ์เฉพาะ คือว่าอารมณ์เฉพาะที่เรียกว่าต้องการจะได้ทิฏฐิขยานกับเพนิวาสานุสติยานแต่ยานทั้งสองนี้ต้องได้ก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนได้ยานนี้ก็เป็นอันว่าไม่ต้องได้กันต่อไป มีนนราะอะไรราะว่าลักษณะของทิพย์โยคุยานก็ดีปกเพนิวาสานุสติยานก็ดีเป็นวิสัยขโลกีวิสัยหรือบัญชาลโลกีนี่ในหนึ่งที่เรียกกันก็เรียกกันว่ากีลาสมาธิไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแท้ในหลักสูตรที่เราจะเข้าตัดมักตัดผลถ้าบังเอ,อิญไม่ได้มักได้ผลเสียก่อนแล้วเรื่องกีลาสมาธิก็ไม่ต้องทํากัน เมื่อคืนทําไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาเปลา่ทาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า,าการฝึกวิสองในวิชาสามเครือทิพย์จะุยายนกับปุพีนิวาสานุสติญาน <c oughs> ต้องใช้กําลังสมาธิสูงมากเว,ว่าสมาธิมีกําลังหนักต้องมีความเข้มข้นในการเจริญฌานสมาบัติ นีฉะนั้นแล้วผลก็จะไม่มีแก่ผู้ใดเลยเป็นอนันว่าขอเริ่มต้นในในการฝึกทิพย์ยูคุยานกันเลยทีเดียวเรงสำหรับวันนี้จะพูดตามแบบก่อนตามแบบก็คือว่าท่านบอกว่าคนที่จะฝึกทิพย์ยูคุยานถ้าเป็นอาธิกรรมิกาบ,บุคคล คำว่าอาธิกรรมมกับบุคคลหมายความว่าบ,บุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยโคุยานมาเลยในชาติก่อนเป็นคนใหม่แท้ๆในชาติปัจจุบันถ้าไม่เริ่มทําแบบนี้ตอนนี้ก็พูดกันถึงคนมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไปย่ำตอกมาตั้งแต่อารมณ์พงสันเรื่องการกำจัดอารมณ์พงสันได้พูดมาแล้วตอนหนึ่ง ครับเสรหรือว่าเทพมีอยู่แล้วถ้ามีความสนใจก็ไปหาเอาที่นั่นเราจะทำอะไรก็ตามจะเข้าฌานสมาบัติอะไรก็ตามมันอยู่ที่อารมณ์พุ่งสั้าหรือไม่พุ่งสร้างเท่านั้น <c oughs> ว,วิธีแก้อารมณ์พุ่งสร้างก็เป็นการแก้ไม่อยากทำง่ายๆถ้าสนใจจริงๆประเดี๋ยวมันก็ได้มันอยู่ที่กำลังใจอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ใช่อยู่ที่หลักวิชาการสอนอะไรมากนักหลักวิชาพระพุทธเจ้าให้มาแล้วครบถ้วนครูบาอาจารย์แนะนํามันแล้วแต่เราไม่เอาจริงสักอย่างอะไรมันจะได้เป็นอวไาตอนนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันถึงว่าแก้อารมณ์พุ่งอารมณ์ซ่านอารมณ์ไปทางไหนจะไปทางไหนถือว่าเป็นนักเรียนที่เริ่มเข้าปรมปีที่หนึ่งแล้ว เรื่องการแก้อารมณ์โง่ซ่านัน้นเป็นเรื่องของอนุมบาลเท่านั้นไปถึงปีที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือเข้าทิพยจุญาลคาว่าทิพยจุญาลแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพยรวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกขอเรามีความรู้เหมือนตาทิพ นี่การจะสร้างอารมณ์เอาความรู้มันตาทิพเขาทํากันยังไงนี่วันนี้สอนตามแบบพระพุทธโคสอาจารย์แท่งตัดแต่งกล่าวไว้ว่าให้ใช้กสินสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกสินสามอย่างนี้คือหนึ่งเตโชกสินได้แก่การเพ่งไฟ สองโอทาเดกสินแด้อาการเพ่งสีขาวสามโอโลกสินแด้การเพ่งแสงสว่างนี่ตามแบบนี่คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความมาจำก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เข้าท่านจะไปนั่งจ้องไปเพ็ง ต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้าตาไหลแสบตานี่เป็นนั้นว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆและตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเถนตรงไม่คดไม่โคง้งตรงเดแเออตรงเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมายเป้าหมายจริงๆคําว่าเพ่งในที่นี้ต่หมายความให้ลืมตาดูแสงไฟ แล้วจำลักษณะของไฟไว้ไม่สนไม่สนใจกับเปลวดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพของแสงไฟถ้าภาพของแสงไฟเรือนลางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจนน้ำตาไหลดูเพียงเดี๋ยวเดียวมันก็จำได้แล้วก็ นึกถึงภาพแสงไฟเจงกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่กนใจเราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตามความจริงแสงไฟในขณนะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอนึกขึ้นมาบไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา แล้วสับเชือบ้านเขาเรียกภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามาติดใจใจนึกเห็นภาพนั่นอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่งหรือว่าถ้าเราจะดูไฟมันไม่ถนัดเราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ลักษณะอาการที่จะทำเป็นสะด,ดึงอะไรต่ออะไรแต่มาไม่ขออธิบาย เห็นว่าไม่มีความจําเป็นท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนักท่านอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่านก็ดูก็ท่านสง่งหรือไปหารตามแบบตามแบบก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางกันอยู่นั่นเรื่องตั้งท่ามากที่มันหากินยากเอสมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้ไม่ชอบสีขาว แล้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกันอีกคือจำภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับการเพ่งไฟอย่าไปจ้องเปล่งเอาเสียกระทั่งไม่กับพิภูไม่กับ้ตาถ้าน้ำตาไหลแสบตาใช้ไม่ได้เขาดูเขาจาได้แล้วก็ดับตาเนีก ได้สีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไปว่าอะไรมันสว่างยังไงมันนั่งจำจี้จำชัยมันก็เด็กมาสองสวันมันก็เต็มทีเป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสินสามรายการเป็นกสินพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิศจักรยานเมื่อเราปฏิบัติกันเขาทำยังไง ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนักสำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดีจําภาพสีขาวก็ดีจำภาพแสงสว่างก็ดีเวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติเดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยด้วยกระช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าอุปจารสมาธิเริ่มเป็นอุปจาระชนอุปจารสมาธิเข้ามาถึงจิตอาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแผวเปล่าเป็นแต่กายระยับความจริงมันไม่มีความจําเป็นนักความจําเป็นมีอย่างเดียวันนึกขึ้นมาเมื่อไรอเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่า แ่่เลึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นานเรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสําคัญถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานยานที่เราจะพ่งรู้ที่เรียกกันว่าทิฏฐิขุญาณมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกันพูดกงนคาหายไปเสีนแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ภาพตีหายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตก ดันั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัวเอารูปประคำก็ได้มานั่งชักคิดว่าชั่วระยะสิบเม็ดของรูปประคำหรือว่ายี่สิบเมตรของรูปประคำหรือสามสิบเม่ดของลูประคำหรือว่าร้อยแปดของรูปปะร,ร,ปปะ,คร,รปปะคำก็ตามอันดับแรกคุณจะใช้น้อยๆก่อน นึกจับภาพภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจถ้าภาพสีไฟภาวนาวเตโชกสินังถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาวโอทากสินังถ้าภาพแสงสว่างก็ภาวนาวอาโลกสินังภาวนาไปจบบับดหนึ่งกระชักรูปคำเม็ดหนึ่ง เราคิดว่าในโลกในระยะลูกกคำสิบเมตดนี่หรือยี่สิบเมตรหรือสาสิบเม็ดก็ตามไม่ๆม่เอาน้อยเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนนมิติปรากฏคำว่า,าภาพนิมิติหมายความว่าภาพที่เรา,า,า,าดูเห็นไหมเราจำไหว้แล้โปรดทราบดีว่าสมมติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับภาพแสงไฟ แต่บังเอืญนภาพแสงสว่างแล้วภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันทีหรือว่าภาพอื่นปรกากฏมันใช้กว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากัดสินโทษได้คืนไปยุ่งกับมันเข้าก็แสดงว,ว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัจธรรมไม่ได้ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอานี่ต้องจําให้ดี ไม่เช่ว่าภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสั้งโคเห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วไปยุ่งกับสีมีการทําอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีมันเป็นเรื่องของการกระทําที่ผิดเป้าหมายผลมันจะเกิดได้ยังไงมันเกิดกันได้ก็เกิดกันได้อย่างผิดผิดมันไม่ใช่เกิดแบบถูกไม่เกิดแบบผิดนี่การตั้งเวลานี่เป็นเรื่องของสาคัญ ใหม่ๆเอาแค่สักลูกวคำห้าลูกก็อย่างดีต่อต่อไปเมื่อความจำนานแล้วก็แค่สิบลูกดีสิบลูกสามสิบลูกสี่สิบลูกห้าสิบลูกถึงร้อยแปดสิบลูกให้จิตส่งตัวที่ถ้าจิตส่งตัวได้แบบนี้แล้วเอาทักสิบนาทีนะสมมติเอาว่าถ้าเราตั้งอารมณ์นึกถึงภาพไฟภาพสีขาวภาพ ภาสว่างก็ตามกาจิตชงอารมณ์ได้สักห้านาทีถึงสิบนาทีอารมณ์จิตเขาเราไม่เคลื่อนจากภาพนั้นภาพปรากฏอยู่กับจิตเสมอแต่นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะคุยให้ฟังเขาทํากันแบบนี้เวลาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในใจเขานึกเห็นอยู่ตลอดเวลา ะเวลาเดินไปวิญาบาทุกวันนึกเห็นตั้งไปตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับเวลาจะเดินไปธุระที่ไหนนั่งรถไปธุระที่ไหนเห็นภาพนั้นตั้งแต่ไปยันกลับเว่อขณะใด,ดที่ว่างจากจิตที่เพิ่งพูดกันคุยกันนึกทาธุระขณะนั้นจิตเห็นภาพนั้นท,ทันทีมีจิตต้องเคร่งและต้องทรงอย่างนี้จึงจะได้ดีนะไม่ใช่ได้เร็ว นี่เราทําเอาดีกันเราไม่ได้ทําเอาเร็วกันแต่ความจริงมันของธรรม,มอย่ยากนี่ว่ากันตามแบบเมื่อเมื่อภาพนั้นปรากฏกับจิตตามความประสงค์ตามเวลาที่เราต้องการในตามแบบที่ท่านพุทธโคสาอาจารย์ท่านตัดไว้ท่านบอกว่าถ้าเราต้องการเห็นนรก คำว่าในวิสุทธิมัรคว่าจงเพิกภาพนี้ให้หายไปขอภาพนรกจนตรากกแทนเพราะว่าตามธรรรามันก็ยาวเหยียดพรอจิตจับภาพรีภาพแจ่มใสให้ภาพนี้เป็นเครื่องไว้กําลังใจถ้าเราจะเห็นเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการได้ระดับไหนไม่ขึ้นอยู่กับภาพนิมนิตที่เราต้องการนั่นเองที่เราสร้างขึ้น ถ้าภาพลิมิตนั้นชัดเพียงใดสิ่งที่เราต้องการเห็นมันก็ชัดเพียงนั้นสำหรับชานโลกีถ้าจะชัดอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับอากาศขมุกขมัวเวลาก็้ล่คำซึ่งเรามีกำลังไม่สูงอะไรเลยมีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นอนุว่าตอนนี้เราก็เข้าใจ ไอ้ับว่าเราต้องการจะเห็นภาพดะรือภาพสวรรค์คน,นตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำแบบนี้เอาจิตจับภาพนีมิตให้ทรงตัวแล้วก็นึกถึงภาพที่เราต้องการจะเห็นภาพนั้นจะปรากฏแทนแต่ว่าอย่างนี้ทุกสิ่งจะยุง่งยุ่งสักนิดนี่ตามแบบถ้าว่าจะยุ่งก็ต้องทำ นี่การเห็นถ้าจะถามว่าตรงตามความเป็นจริงไหมอันดับนี้เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราว่าใจของเราเวลาที่เราทรงสมาธิเนะี่ยเราทิ้งอุปาทานหมดหรือเปล่าถ้าเราทิ้งอุปาทานหมดเราเก็เห็นภาพนั้นได้จริงถ้าเราอุปาทานจะสมมติว่าเขาเคยเคยเห็นภาพ เขียนจากเทวเทวดาจากผ้าผนังบทเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีผ้านุ่งเรียบร้อยแต่ไร้่ว่าไม่มีเสื้อใส่ผ้าที่จาได้แบบนี้เป็นภาพอุปาทานถ้าเวลาเราต้องการเห็นเทวดาเทวดาก็ปรากฏมีผ้าเรียบร้อยแต่เสื้อไม่มีใส่มีเส้อวานสองเส้นคลองมามันก็ภาพเขียน นี่เทวดาเนะี่ยถ้าทางนางฟ้ามาในภาพแบบนั้นแล้วก็โยงพระนมนมและจีวรร้อนเป็นไฟระวังให้ดีนะนี่เรื่องคู่ป่าทานเทวดานะี่ยสวยนางฟ้าสวยถ้าสภพาวะอย่างนี้เกิดขึ้นสมมุติว่าปรากฏว่มีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆความจริงก็น่าจะเกิดแบบนั้นเพราะเราเคยเห็นแบบนั้น ถ้าเทวดาท่านมาจริงๆอาจอาจะต้งองแสดงแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาอนีนี้ถ้าบังเอิญเห็นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องรวบรวมกําลังใจให้ส่งตัวว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริงสภาวะแห่งความการแต่งตัวของท่านมีสภาวะเป็นยังไงสมัยความใหม่สภาวะสภาวะนี่มัมันยุ่งอดพูดไม่ได้ ถมว่าตามปกติท่านแต่งกายเป็นยังไงเขาได้โปรดแต่งตามนั้นภาพนี้เป็นภาพเขียนที่ติดตามมาติดใจมาไม่ขอยอมรับนับถือถ้าเป็นเทวดาจริงขอให้สแสดงภาพจริงของท่านให้ปรากฏและจิตใจก็ทรงอารมณ์ไว้ตามเดิมเท่านี้เองสภาวะแห่งความเป็นเทวดาของท่านก็จะปรากฏตามความเป็นจริง ในเรื่องกำลังใจก่อนที่จะกำหนดรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญมีการทำอย่างนี้ได้ทัางเรียกว่าทิพยคุย,ยานเออทิพยค,คุยทคุยานนี่มีประโยชน์ความจริงวิธีปฏิบัติก็ไม่มีอะไรยาก <c oughs> เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถจะชนะอารมณ์ฟุง้งซ่านของจิตได้ที่อย่างเดียว เราไม่สั้นมันทั้งหมดอ่ะสั้นในด้านความรักในกามารมณ์เราก็ไม่สั้นสั้นในด้านความเกลีดความพยาบาปเราก็ไม่สั้นสั้นในการง่วงเหงาเมานอนเราก็ไม่สั้นสั้นคิดถึงอารมณ์ภายนอกเราก็ไม่สั้นสั้นไม่ได้ในความสงสัยเราก็ไม่สั้นตักมันตรงเข้าไว้ แรงกําลังใจปลักป,กปักตรงดิ่งในรมณที่อารมณ์ที่เราต้องการในนิิติที่เราต้องการนี่ความจริงมันก็แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรมากไม่มีอะไรหนักสําหรับท่านที่บอกว่าทําไม่ได้ความจริงการทำแบบนี้มันลงทุนสักเท่าไหร่ถ้าจะเราจะเอากันจริงๆแล้วก็ครั้งละห้านาทีพอ นั่งจับภาพไฟก็ดีภาพสีขาวก็ดีภาพแสงสว่างก็ดีลืมดาด,ดัวรมจับอารมณ์ให้ทรงตัวให้ได้ภายในห้านาทีจะไม่ยอมให้จิตหลีกเลี่ยงไปสู่สภาวะอย่างอื่นไอเรื่องสภาวะในีชอบพูดนะักใครก็จะ่ารู้เรื่องไอ้ทีก่ก็รู้ก็มีไม่รู้ก็มีเป็นอันว่าไม่ยอมให้จิตจับอารมณ์อื่นไปขาดให้จิตมันทรงตัวอยู่ตามนั้น นี่มันขึ้นอยู่แก่กำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยเป็นของยากของลำบากแต่ถ้าว่าบรรดาทพุทธบริษัทวันนี้นี่มองโดนารีกาเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติว้แจะเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมมีเ่บรรดานั่งท่านผมนักปฏิบัติทุกท่าน ว่าทำใดดีองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศสาศสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าสมบรุแล้วขอท่านหลายจงมรู้ธรรมนั้นโดยฉับพันเดิสวัสดี